ชาวบ้านบนเกาะคุเมจิมะในจังหวัดโอกินาวาของญี่ปุ่น ต่างตกตะลึงหลังพบซากเต่าตนุจำนวนมากนอนตายเกลื่อนปริศนาคาชายหาดหลังจากระดับน้ำทะเลลดลง หลายตัวถูกของมีคมแทงเข้าที่ลำคอ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้ว และเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบเรื่องนี้ โดยอาจจะตั้งข้อหาทารุณกรรมสัตว์ต่อผู้ประกอบการประมง แต่ยังไม่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมแต่อย่างใด ด้านสำนักข่าวไมนิจิรายงานว่ามีเรือประมงที่ยอมรับว่ามีการทำร้ายเต่าตนุจริง เพื่อที่จะนำมันออกจากแหตกปลา เพราะไม่สามารถจะเอาเต่าตัวที่มีน้ำหนักมากๆ ออกจากแหได้ถ้าไม่แทงมันให้ตายก่อน ขณะที่นักชีววิทยาทางทะเลและเจ้าหน้าที่จากพิพิธภัณฑ์อนุรักษ์เต่าทะเลของเกาะคุเมจิมะได้รีบเดินทางลงพื้นที่หลังได้รับแจ้ง พบว่าเต่าส่วนใหญ่ตายเกือบหมดจากการถูกมีดแทงที่ลำคอและบางตัวถูกฟันที่ขา โดยเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ระบุว่าเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย มันยากที่จะทำใจและสะเทือนใจที่ต้องมาเก็บซากของพวกมัน ทั้งนี้เต่าตนุถูกจัดอยู่ในรายชื่อของสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ของญี่ปุ่น และจัดเป็นกลุ่มสัตว์อนุรักษ์ในอีกหลายประเทศทั่วโลกอีกด้วย